เป็นไงครับ ดิจิตอล วอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาท ออกมา เรียบร้อยแล้ว ว่าไงครับคุณศิริกัญญา แล้วก็คนอีกหลายต่อหลายคนอย่าไปเอ่ยนามเขาเลยนะ มันเหมือนกับไปซ้ำเติมเขาอะที่ประกาศว่า รัฐบาลไม่มีทางจ่ายเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทได้ แน่นอน นอกจาก จะด้อยค่ารัฐบาลแล้วยังโจมตีต่างๆนานา ยังขู่ด้วยว่าต้องติดคุก แล้วว่าไงอ่ะ เมื่อคืนตั้งแต่เที่ยงคืนเขาก็ได้เงินกันไปเรียบร้อยหมดแล้วจะออกมา พูดจาปราศรัยจะออกมาแก้ตัวยังไงนะครับผม นี่แหละเป็นความแน่วแน่เป็นความเด็ดเดี่ยว ของพรรคเพื่อไทยนะและเป็นความแน่วแน่เป็นความเด็ดเดี่ยวของรัฐบาล ซึ่ง ทำสำเร็จเว้ย แล้วมันก็มีทางออกลงตัวคือที่ต้องรีบจ่ายภายในวันสองวันเนี่ยจนถึงวันที่สามสิบกันยายนเพราะว่ามันเป็น งบประมาณของปีนี้ พอเริ่มหนึ่งตุลาคมมันจะเป็นงบประมาณของปีใหม่ แล้วมันก็จะเอาเงินงบประมาณของปีใหม่ ก็มาจ่าย ระลอกสอง คือเมื่อ ระลอกแรกผ่านพ้นไปด้วยดีระลอกสองก็มีความหวัง แต่ถ้าระลอกแรกไม่ผ่าน ระลอกสองก็ไม่มีความหวัง ก่อนที่จะออกก็ยังมีบอกว่าเลื่อนไปตุลาเลื่อนไปตุลาคือไอ้พวก fake news นี่มันเยอะแยะมากมายไอ้พวกมโนนี่มันเยอะแยะมากมาย มันจะเลื่อนได้ไงวะมันต้องจ่ายเดือนกันยายนนี้ จะไปได้เดือนตุลาได้อย่างไร นะครับผม คราวนี้ก็ก๊อกสอง ระลอกสองก็ตามมาหลายคนก็มีความหวัง ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยมันก็กระตุ้นเศรษฐกิจ จะได้มากได้น้อยไม่เป็นไรแต่เงินหนึ่งหมื่นบาทไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือเป็น เงินแห้งเงินอะไรก็แล้วแต่ มันเป็น เงินที่เยอะมาก สำหรับคน ครึ่งประเทศนะ คือพวกคุณพวกมึงมันรวยอยู่แล้ว เงินเดือนแม่งเป็นแสนกัน บางคนก็มีร้อยล้านพันล้านมึงรวยอยู่แล้วมึงไม่ได้สนใจเศษเงินหนึ่งหมื่นบาทหรอก แต่คน รากหญ้า ก็ไม่ต้องคนจนหรอกคนแบบผมนี่แหละ หนึ่งหมื่นบาทแม่งก็มีค่า มีค่ามากๆทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย แดกข้าว ก็แดกได้ กี่มื้อ เอาสามสิบหาร เอาร้อยหารก็ได้ร้อยมือใช่ไหม หมื่นหนึ่งอะ ไม่รู้เออก็งงแต่แม่งเยอะ หมื่นหนึ่งเยอะ หลายคนเขาก็วางแผนกันไว้เขาจะทำนู่นทำนี่ อย่างบางครอบครัวเขามีสามคน เขาก็จะได้คนละหมื่นบาทก็เป็นสามหมื่น พ่อแม่ลูกเขาก็สามหมื่นมาลงกองกลาง แล้วก็มานั่งปรึกษากันว่า ไอ้สามหมื่นนี่จะทำอะไรกันดี แม่ก็บอกว่า ต้องจ่ายใช้ขายของที่จำเป็นก่อน พ่อก็บอกว่า ต้องซื้อของฟุ่มเฟือยบ้างซื้อเสื้อผ้าอะไรบ้าง ส่วนลูก ก็อยากไปกินนู่นกินนี่ อะไรทำนองเนี่ย อ้าวจริงๆถ้าครอบครัวไหนมีห้าคนก็ห้าหมื่นนะเว้ย มันเป็นเงินเยอะ ก็พูดไปได้ แม่งอย่าไป ไม่ต้องให้แม่งหรอกไม่ต้องไอ้คนพูดมึงก็พูดไปได้ไงมึงไม่ได้เดือดร้อนส้นตีนส้นมือส้นเหี้ยอะไรไง มึงก็พูดไปได้ไง แล้วเงินน่ะที่จะมาแจกคนเนี่ยกับเงินไปทำถนนไปทำรถไฟฟ้าเงี้ย ไปทำรถไฟฟ้าในกรุงเทพแบบพวกกูได้อะไรพวกกูอยู่บ้านนอก ปีหนึ่งเข้ากรุงเทพไม่รู้กี่ครั้งเข้าไปก็ไม่ได้นอนรถไฟฟ้า อ่ะ อ่ะอย่างนั้นก็เสียไปได้อ่ะเพื่อความสุขสบายของคนกรุงเทพ ก็ไม่เห็นมีใครแม่งมาบ่นอะไรเลยนี่เขาจะให้เงินบ้างจะเป็นอะไรไปวะ มึงจะบ่นอะไรวะเปลืองเงินเป็นหนี้เท่านู้นเท่านี้มึงก็พูดกันไปเรื่อย เป็นหนี้จริงแต่กูไม่ได้จ่าย รัฐบาลมันจ่าย ใช่เปล่า เออ แล้วยังไงเดี๋ยวจะออกมายังไงด่าหน้าออกมาไงไอ้พวกที่บอกไม่มีทางไม่มีทางที่มาด้อยค่าไอ้พวกนักวิชาการนักวิชาเกินไอ้พวกสื่อมวลชนอาวุโสไอ้ที่แม่งจะตายหงตายหาแล้ว วันๆมันก็ไม่ทำอะไรแม่งด้อยค่ารัฐบาลอย่างเดียว ไม่ได้คิดที่อะไรที่มันสร้างสรรค์ขึ้นมา จะเสียคนตอนแก่กันนะเว้ยพวกมึงอ่ะ คือเราเป็นสื่อมวลชนเราก็ต้องนำเสนอในสิ่งที่แม่งเป็นประโยชน์เนี่ย สิ่งที่มันดูดีสิ่งที่มันสังคมได้ประโยชน์โอเค เราอาจจะไม่เห็นด้วยกับนโยบายของรัฐบาลเราก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามเนื้อผ้า ไม่ใช่เห็นไม่เห็นด้วยกับนโยบายของรัฐบาลทุกเรื่องอันนั้นมันไม่ใช่แล้วมึง มึงไม่เห็นด้วยกับเขาทุกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้ อันนั้นมึงเกลียดเขาแล้วมึงอคติแล้ว แล้วอยากจะถามหน่อยให้มึงมาเป็นรัฐมนตรีมึงทำงานได้เหมือนกับที่มึงด่าเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้น เวลาพูดอะไรมันก็ต้องสร้างสรรค์หน่อยพูดอะไรมันก็ต้อง คิดต้องตรึกตรองหน่อยอย่าสักว่าแต่พูดคือกูเกลียดทักษิณกูก็จะด่าทักษิณกูก็จะด่าอุ๊งอิ๊งกูจะด่าเพื่อไทย กูเกลียด ด้อมส้มกูก็จะด่าธนาธรกูก็จะด่าปิยบุตรด่าช่อด่าพิธาด่าณัฐพงศ์กูก็จะด่าพวกกูเกลียด กูรักใครกูก็จะชม กูรักลุงตู่กูจะชมลุงตู่ เออ อะไรทำนองนี้มันไม่ใช่หรือเปล่าวะ จริงๆนะ ผมดูแล้วตอนนี้โดยเฉพาะสื่อทั้งสื่อกระแสหลักสื่อกระแสรองมันก็มีอำนาจบาตรใหญ่เยอะแยะ คนบอกว่าสื่อแม่งโดนลิดรอนเสรีภาพกูก็ไม่เห็นมีสื่อประเทศไหนอะที่แม่งด่านายกได้ทุกวันอะ กูก็ไม่เห็นสื่อประเทศไหนอะที่ด่ารัฐมนตรีได้ทุกวัน ใช่ป่ะถ้าเกิดไม่มีเสรีภาพผมแม่งไปติดคุกมันไม่กี่รอบแล้ว ด่าแม่งทั้งนายกด่าแม่งทั้งรัฐมนตรี ด่าแม่งติดคุกไปไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้ว มันมีสิทธิเสรีภาพในการนำเสนอเว้ย แต่นี่มีเพลงอีกเพลงหนึ่งยังไม่ได้ฟังเพลงที่มาด่ากรุงเทพ ก็ไม่เป็นไรก็มันเป็น จะสะท้อนปัญหาสังคมอะไรก็ว่ากันไป แล้วทำแล้วมันมีความสุข ทำแล้ว มันทำให้คนต่างประเทศ เกลียดกรุงเทพ ก็ทำไป จริงๆก็ไม่ว่ากันไปมันเป็นสิทธิเสรีภาพไป นะ ก็ว่าไปนะครับผมมันก็คือการที่เรา จะชื่นชมใครอ่ะมันไม่มีคนฟังอ่ะ เราต้องด่าถึงจะจะมีคนฟัง อ่ะใช่ป่ะ ก็อยากจะดูเนี่ยผมก็ตามข่าวดูดิอยากจะดูศิริกัญญาให้ศิริกัญญาให้สัมภาษณ์จะสัมภาษณ์คือพูดจาปราศัยอะไรไปอย่าเพิ่งไปฟันธงอ่ะ มันฟันธงนะมันก็จะเสีย มันหักปากกาเซียนมาเยอะแยะละ อ่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าช่องกิจโพสเชียร์นะชาวหน้าจะเชียร์นายกอิงจะเชียร์เพื่อไทย มากเป็นพิเศษเพราะตอนนี้มันยัง ต้องจ้องจับผิดอยู่นะ แต่มันก็ก็ยังไม่มี แล้วก็เห็นฝีไม้ลายมือของนายกอิงที่ให้สัมภาษณ์ ก็ไม่เห็นได้มีทักคุณทักษิณครอบงำเลย เพราะการสัมภาษณ์สดๆเนี่ย พอผมสังเกตดูที่หูอ่ะหูนายกอิงอ่ะมันมี มีพวกไมค์พวกอะไรหรือเปล่า คือสังเกตดูนะแม่งไม่มีผมก็กลัวว่าจะใส่ไมค์ใส่หูฟังอ่ะแล้วก็นายกทักษิณคอยพูดบอกบทเนี่ย เวลานักข่าวถามอะไรมาปุ๊บ นายกทักษิณก็ดูอยู่อ่ะ ดูอยู่ดูอยู่ในโทรทัศน์ เสร็จปุ๊บพอถามมาทักษิณก็ตอบก็ผ่านไปทางนายกอิงให้นายกอิง แม่งตอบแต่ดูแล้วไม่มีว่าหูหูฟังหูอะไรไม่มีนายกอิงแม่งน่าจะตอบเอง จริง เออ ก็ดูกันไปก่อนแล้วพวกร้องเรียนอ่ะมึงก็เบาๆหน่อยร้องแม่งชิบหายวายป่วงการร้องเรียนมันมีอยู่สองประเด็น มีอยู่สองกลุ่มกลุ่มหนึ่งร้องเรียนเพราะว่ารับจ้างมาร้องเรียนเพราะว่าบางทีไม่ได้รับจ้างหรอกแต่กูเกลียดกูจะเอาใจ คนบางคน กูจะเอาพระเอาใจพรรคบางพรรคอ้าวกูก็ร้องเรียนไป ร้อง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 ไป อ่า จะผิดถูกอะไรก็ไม่ช่างอันนี้พวกพวกนี้ พวกที่สองร้องเรียนเพื่อต้องการความยุติธรรม อันนี้ก็ร้องเรียนด้วยความบริสุทธิ์ใจคนที่ร้องเรียนด้วยความยุติธรรมนี่ ลองสังเกตดูดีเขาจะร้อง ไม่สนใจ อะไรทั้งสิ้น ถ้าเป็นพรรคการเมืองเขาก็จะร้องทุกพรรค ถ้าเป็น ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเขาก็จะร้องทั้งสองฝ่าย นะพวกนี้ร้องเพื่อต้องการความยุติธรรมให้กับสังคม ก็มีอยู่สองประเภท ก็เท่านั้นเองแต่ประเภทหลังมันมีน้อย มีน้อยประเภทแรกมันมีเยอะ มันไม่ได้เยอะหรอก มันร้องเยอะแต่คนร้องมันไม่ได้เยอะหรอก แต่มันร้องเยอะไง มันร้องเดือนหนึ่งแม่งเป็นสิบเรื่อง เออปีหนึ่งแม่งเป็นร้อยเรื่องอันนี้มันร้องเยอะ <laughs> เออ เอาละครับพวกเราก็มีความหวังกันนะไอ้ระลอกสองเนี่ยมันมีกี่ระลอกก็ไม่รู้นะในการแจกเงินเนี่ยก็พอมีความหวัง จริง ที่รัฐบาลจะแจกผมก็มีความหวังนะก็ไม่รู้จะได้กับเขาหรือเปล่าหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย ผมมันเข้าข่ายแบบจนดักดานเนี่ย จนแล้วจนซ้ำจนซ้ำจนซ้อนจนแม่งไม่รู้จะจนยังไงเขาเรียกว่าจนดักดาน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า นะครับผม โอเค ก็ติดตามกันดูกันต่อไป กับรัฐบาลชุดนี้ นะครับผม นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมนี่หน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ผมด้วย อ่ะข้ามไปเว้ยต้องพูดเรื่องกองทุนอิสรพลก่อน กองทุนอิสรพลก็คือ ก็จะระดมทุนไงระดมทุนเข้ากองทุนเพื่อดูแล คนยากไร้แล้วก็หมาจรจัดผมก็ทำพระมาขายองค์พญาครุฑสวยกิ๊บเลย มาให้บูชาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม เงินเข้ากองทุนอิสรพลครับ แล้วก็มากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะรอบสองแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย แล้วก็ช่วยซื้อของด้วย ท้ายคลิปนี่ไม่ถึงหนึ่งนาทีเองแป๊บเดียวนะ แล้วก็ซื้อของก็มาซื้อกระถางผมด้วย กระถางแคนตัสเนี่ยนะ อันนี้ ก็เป็นงานศิลปะ เป็นงาน handmade แล้วก็เป็นงาน freehand ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทช่วยซื้อกันไปด้วยเอาไปใส่ ต้นไม้ หรือไม่ก็เอาไป ใส่ปากกา ใส่ของอะไรก็ได้แน่นะ ถ้าจะช่วยซื้อมันก็ไปใช้ประโยชน์ได้เพราะมันสวยมากๆเลยทีเดียวครับ ที่ก้างมาผมครับอาจารย์กิจชีวิตกลับด้านใน Facebook เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงขอท่านมีความสุขนะ แล้วก็ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน